น่ารักที่สุดเลย
ได้โอกาสกูแหละ
แม่หญิงที่อยู่กันบ้าน
อะไรวะเนี่ย
ทำข้าวอาบน้ำมันได้ ร่วมแรงกันเลยพร้อมใจก็เสียหาย ร่วมแรงกันเลย
เฮ้ย
พร้อมใจก็เสียหาย
เอ้ยนี่มันเพลงลูกฟ้านี่หว่า
เฮ้ย
แม่นางน้องเอ๋ย
จบแล้วกู
ตามเชยเจ้าแห่เรือหอ
เฮ้ยท่ากู
วงแค่เจ้าจีบกระดงงามเป็นหงชดช้อยแม่นางน้องเอ๋ยสามเชยเจ้าแห่เรือหอ
เฮ้ยทำอะไร
วงแค่เจ้าจีบกระดง งามเป็นหงชดช้อยฝัดเอ๋ยฝัดข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัด พระพายก็บายบอยพัดละอองดาวก็ปลิวไป
มันคุ้นๆแล้วนะ
ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัด พระพายก็บายบอยพัด
โอ้เหมือนลูกฟ้าเลย
ละอองดาวก็ ปลิวไป
อะไรเนี่ย
ยุ่งได้ปะวะ
เหมือนลูกฟ้าเลยว่ะ
เหมือน
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย นั่นแน่
ยังสุริยายอแสง น่ารักมาก ดวงตะวันคอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้ว น้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามล้ำมาคอยคนงามตามสัญญา
เฮ้ย
เฮ้ย
มั่วเปล่า
จบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่เอ้ยเอ้ยนี่
ไม่ใช
เฮ้ย
่
ผู้ชาย
หลงซะแล้ว
มันเดือก็เล่นลำวงแซ่บงสนุกเฮฮา หนุ่มๆเขาพันหน้าคา
โอ้โห เหมือนกูหมดเลย
สาวๆยักคิ้วเหลียวตา
แต่หยกแกดูสิ
เสียงดนตรีคือดังก้องเสียงดนตรีคือดังก้อง ทิ้งน้องๆที่นอกน้อง
โอ้โห
ทิ้งน้องๆที่นอก
ใช่เลย
มีแดนเซอร์ด้วย
น้อง ติดแก่มาลาละละน้อย รีตายมาไล่แล่นแกล
ดูมันทำกับกู
มาทีละแม่ทอนทองมาทีละแม่ทอนทองเสียงกองย้อนยาวใจ เหตุไฉนเจ้าจึงบ่มา เหตุไฉน น้องจึงบ่มา
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย
กูว่ามั่วๆว่ะ
เออ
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 เอ
เดี๋ยวพันกันจนได้
อ๋อ
มองไปทางทิศใต้ผิดผู้ใด
มึงไหวเหรอ
เสียวไปมานึกว่าพี่อายมาที่แท้ก็ควายสีขาวกอดใจพี่ยาของเขา
อุ้ยเห็นตัวดำๆนึกว่าควายเหรอเนี่ย
เฮ้ยใช่เลย
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนมาก
แม่แต่ก็ว่ากัน
เชิบเชิบ
ตวัดถึงหู ตลอดให้ทำหน้า และเราพี่ลาแล้วไปนั่งดู ไปลองเสน่ห์ น้องแน็กใช่ไหม
ไปลงเสน่ห์น้องนุใช่ไหม
ที่น้องน้องที่น้องน้อง ที่น้องน้องติดแม่มาแล้วน้อง
รีบต่อยมาเลยแล่นแตร
ป้าที่ละแม่นพัดทอง
ป้าที่ละแม่นทุนทอง
เสียงกองยอดเย้าใจ เหตุไฉนน้องจึงบ่มา เหตุไฉน น้องจึงบ่มา
เสียงกลองยอ
แหมหน้ามันยวน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไรกันวะ
เพิ่งไปรับลูกกลับจากโรงเรียนก็ไม่บอก
มันมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
พี่คะ ถามแม่เขาดูจ้างหอมเปล่า
มา ใครจ้างหอมไหม วันนี้มีใครจ้างหอมไหม
โอ้ย
อ้าว มีคนยก
หอมพี่หอมฟรีไม่ต้องจ้าง
มึงอะไรของมึงวะเนี่ยผิวนู้นเนี่ย
เอา
เฮ้ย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  เอาหนูร้องหวานหวานเลย หวานเลยนะจ๊ะ
เสียงกลองยอดมันยาวใจ พี่ไม่ร้องล่ะ
อ้าว ต้องร้องเหรอ
อ่า
ปรบตบมือหน่อยได้ไหม
ปรบมือหน่อยได้ไหม
โอ้โหใช่เลย ไอ้อะฮะไอ้ใช่เลย
ฮะ ใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยลูกค้า
เหมือนจริง
เหมือนไหม กรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม
เป๊ะเป๊ะ
ครับแม่ที่มา
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย